ส้มแข้ว คือหอมแท้ว่าปลาแดกของอีหยัง น้ำปลาต้มสุก แม่บุญล้ำเจ้าเก่า น้ำปลานัวคัก ของอุบลแม่นบ่นี่
จ้ะ
อุ้ย
ใครอ่ะ
มันส้มโพด
ส้มเหรอ
มันส้ม
ฉันมักกินส้ม
ส้มบ่ บ่ส้มเด้
พอดี เค็มไปหน่อยนึง ใส่น้ำตาลเหรอ
ใส่น้ำตาลนิดนึง ว้าว
ยั่ว บ่มีผักกินเด้อสิ
ผักในตู้ก็เบิดแล้ว
ลืมสั่งผัก
ให้เพิ่นจักบาทอันค่าส่งอ่ะ เศร้า เศร้า หนู
ให้โอนไปซ้ำนั่นล่ะ บอกซ้ำน่ะ 20 บาทอะ
เหรอ กี่โอนไปให้แล้ว 400
เออ 390.